กิจกรรมรวมกลุ่ม มีวัตถุประสงค์ในการขยายผลการดำเนินงาน กิจกรรมเกษตรผสมผสาน ส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ ทักษะ พัฒนาผลผลิตให้ได้มาตรฐาน สร้างมูลค่าและรายได้ให้เกษตรกร ซึ่งการคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ จะพิจารณาจาก 4 หลักเกณฑ์ ได้แก่เกษตรกรภายในกลุ่มทุกคนต้องทำการเกษตรผสมผสาน ต้องมีความสนใจเข้าสู่ระบบการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร และจะคัดเลือกเกษตรกรไม่น้อยกว่า 15 คน และไม่เกิน 20 คน ประธานหรือผู้นำกลุ่มจะต้องเป็นเกษตรกรที่ผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน ระหว่างปีงบประมาณ พุทธศักราช 2550 ถึง 2564 และดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรภายในพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้เคียง เกษตรกรภายในกลุ่มทุกคนต้องสมัครใจในการดำเนินกิจกรรมร่วมกับกลุ่ม สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ได้คัดเลือกกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน 1 กลุ่ม คือกลุ่มเกษตรกรปลูกผักปลอดภัยบ้านม่วง ที่ตั้งกลุ่มเลขที่ 76 หมู่ที่ 3 บ้านม่วง ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง ซึ่งมีนางรัตยา ทินรงค์ เป็นประธานกลุ่ม นายธนงแสงเกิด ปราชญ์เกษตรสาขาเศรษฐกิจพอเพียง และหมอดินอาสาดีเด่น รวมถึง smart farmer ต้นแบบ และครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล เป็นรองประธานกลุ่ม สมาชิกจำนวน 17 ราย ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพภาคเกษตร ได้แก่การทำสวนยางพารา ปลูกผัก เลี้ยงปศุสัตว์ เลี้ยงสัตว์น้ำ และอาชีพนอกภาคเกษตร มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ปลาดุกร้า กล้วยฉาบ ขนมพื้นบ้าน ขนมทองม้วน ทองพับ รวมถึงผลิตภัณฑ์จักสานจากต้นคลุ้ม และไม้ไผ่ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจการดำเนินงานกิจกรรมรวมกลุ่ม ที่มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ ทักษะ สามารถดำเนินกิจกรรมเกษตรผสมผสาน และพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรให้ได้มาตรฐาน เพื่อสร้างมูลค่าและรายได้ให้กับเกษตรกร วันที่ 27 ธันวาคม 2565 จัดเวทีแบบมีส่วนร่วมครั้งที่ 1 เพื่อทำการศึกษาข้อมูลเบื้องต้น และจัดทำแผนปฏิบัติการของกลุ่มเกษตรกรปลูกผักปลอดภัยบ้านม่วง โดยมีหน่วยงานระดับจังหวัด อำเภอ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมสนับสนุนข้อมูล และจัดทำแผนปฏิบัติการของกลุ่ม วันที่ 27 กุมภาพันธ์ จัดอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าประมง เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระบบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร ภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ทั้งนี้นางอมรรัตน์ กาวชู เกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง ได้พบปะพูดคุยกับกลุ่มเกษตรกรที่เข้ารับการฝึกอบรม ในการฝึกอบรมให้ความรู้เรื่องการแปรรูปสัตว์น้ำและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์สินค้าประมง พร้อมทั้งสาธิตและฝึกปฏิบัติการแปรรูปปลาดุกร้า การทำน้ำพริกปลาดุกร้า การผลิตอาหารปลาดุกเพื่อลดต้นทุนการผลิต การเตรียมความพร้อมเข้าสู่การรับรองมาตรฐานด้านประมง การจัดทำบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ โดยได้รับการอนุเคราะห์สนับสนุนวิทยากรในการฝึกอบรม จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งสนับสนุนวัสดุสาธิตในการฝึกอบรม ฝึกปฏิบัติ และสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับกลุ่มเกษตรกร ได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่ระบบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร เพื่อให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่นคงในอาชีพ สร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืน วันที่ 20 เมษายน 2566 ลงพื้นที่ติดตามผลหลังการอบรมกิจกรรมรวมกลุ่ม ภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน เกษตรกรจำนวน 17 ราย ได้นำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลการดำเนินกิจกรรมเกษตรผสมผสาน ในพื้นที่แปลงเกษตรของตนเอง ทั้งด้านพืช ด้านประมง และด้านปศุสัตว์ ตลอดจนการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร ได้แก่ปลาดุกร้า กล้วยฉาบ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากวัสดุในท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์จักสาน สามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคง ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้น เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ จากนั้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 จึงได้มีการจัดเวทีแบบมีส่วนร่วมเป็นครั้งที่ 2 เพื่อให้กลุ่มได้นำเสนอแผน และผลการปฏิบัติงาน รวมทั้งปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของกลุ่ม วันที่ 2 มิถุนายน 2566 ติดตามผลการดำเนินงานกิจกรรมรวมกลุ่ม และสนับสนุนต้นพันธุ์หม่อนใบจำนวน 300 ต้น พร้อมทั้งให้คำแนะนำการปลูก วิธีการใช้ใบหม่อนเป็นอาหารสัตว์ เพื่อให้สมาชิกกลุ่มสามารถลดต้นทุนการผลิตสัตว์ได้ ผลการติดตามหลังการอบรมกิจกรรมรวมกลุ่ม ก่อนเข้าร่วมโครงการ สมาชิกกลุ่มได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรจำนวน 2 ราย ได้แก่ GAP สัตว์น้ำ 1 ราย และ GAP ไม้ผล 1 ราย หลังเข้าร่วมโครงการ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุง สนับสนุนให้สมาชิกสมัครเข้ารับการตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร ทำให้เกษตรกรได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นจำนวน 3 ราย ได้แก่ GAP สัตว์น้ำ 2 ราย และ GAP ไม้ผลจำนวน 1 ราย